ลงทุนศาสตร์ PODCAST PODCAST ที่จะปลุกความเป็นนักลงทุนในตัวคุณ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนศาสตร์ PODCAST รายการที่ชวนทุกคนพัฒนาความรู้ด้านการเงินและการลงทุนไปด้วยกันสำหรับใครนะครับที่อยากอุดหนุนลงทุนศาสตร์นะครับตอนนี้ลงทุนศาสตร์มีหนังสือที่ชื่อว่ามนุษย์ซึมเศร้ากับเรื่องเล่าสีขาวดำนะครับเป็นหนังสือเมมมัวบันทึกประสบการณ์นะครับของลงทุนศาสตร์เองนะครับเกี่ยวกับโรคซึมเศร้าแล้วก็ความเข้าใจเกี่ยวกับโรคซึมเศร้านะครับไม่ว่าจะเป็น อ่านเองนะครับหรือว่าอยากจะป่วยหรือไม่ป่วยนะครับก็อ่านได้นะครับทำความเข้าใจกับโรคนี้ให้มากขึ้นนะครับ ใครสนใจนะครับก็สามารถหาซื้อตามร้านหนังสือทั่วไปได้เลยนะครับหรือว่าจะเข้าไปที่ลงทุนศาสตร์แล้วก็ไปที่โพสต์ปักหมุดข้างบนนะครับเพื่อที่จะสั่งซื้อโดยตรงเพื่อได้รับลายเซ็นในทุกเล่มด้วยก็ได้นะครับ นะครับ วันนี้นะครับเรามาพูดกันในเรื่องของ การเมืองนะฮะก็ไม่ได้มาวิเคราะห์อะไรการเมืองให้ฟังนะครับเพียงแต่ช่วงนี้ก็จะมีคนถามเยอะว่าการเมืองไม่แน่นอนแบบนี้นะครับปรับพอร์ตหุ้นอย่างไรดีนะครับก็ จริงๆแล้ว เนาะ ก็ค่อนข้างจะเป็นคำตอบที่ basic นะครับแล้วก็ผมก็จะตอบแบบเดิมมาซ้ำๆเรื่อยๆนะครับเพียงแต่มันก็จะมีจุดแตกต่างเล็กน้อยก็เลยคิดว่าเอามาทำเป็น PODCAST ตอบเนี่ยจะค่อนข้างให้ภาพได้ดีกว่านะครับคำถามแรกนะฮะที่เราควรจะตั้งคำถามก็คือว่าหุ้นในพอร์ตเราเนี่ยเกี่ยวข้องกับสถานการณ์การเมืองตอนนี้มากแค่ไหนนะครับผมคงไม่ mention ชื่อหุ้นใดๆให้ท่านฟังเนาะว่าตัวไหนเกี่ยวไม่เกี่ยวอย่างไรเพราะว่าผมก็ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการเมืองพอที่จะตอบได้ขนาดนั้นว่าหุ้นตัวใดจะได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้บ้างนะครับเพียงแต่เราคงต้องกลับมาตั้งคำถามแล้วก็มองหุ้นในพอร์ตเราว่าหุ้นในพอร์ตเราเนี่ยได้รับผลกระทบกับเหตุการณ์การเมืองที่กำลังดำเนินไปหรือไม่อย่างไรนะครับถ้าได้รับผลกระทบสิ่งแรกที่ท่านจะต้องทำก็คือท่านจะต้องประเมินมูลค่าหุ้นตัวนี้ใหม่นะครับโดยยึดกรอบการถือครองหุ้นที่ท่านต้องการแบบเดิมเช่นถ้าท่านต้องการถือหุ้น 3-5 ปีผมว่าอาจจะไม่ต้องคำนวณใหม่ก็ได้ถ้ามันไม่ได้เกิดเหตุการณ์สำคัญใดๆขึ้นอาจจะมูลค่าก็เท่าเดิมนั่นแหละแต่ถ้าท่านคิดว่ามันเป็นเหตุการณ์ระยะสั้นนะครับเช่นท่านบอกท่านจะถือหุ้นแค่5เดือนเท่านั้น เหตุการณ์แบบนี้มีผลแน่ๆแล้วท่านต้องประเมินมูลค่าใหม่ดังนั้น ถ้าประเมินมูลค่าออกมาแล้วนะครับมันได้มูลค่าที่ต่ำลงนะครับหรือว่าราคาตลาดปัจจุบันเนี่ยแพงกว่ามูลค่าที่ท่านประเมินได้ท่านก็คงต้องขายทิ้งออกไปนะครับแต่ถ้า มูลค่ายังต่ำกว่า ถ้าราคายังต่ำกว่ามูลค่านะครับท่านก็สามารถถือครองต่อโดยไม่ต้องสนใจอะไรใดๆทั้งสิ้นนะฮะก็ถือไปเรื่อยๆนะครับคำถามต่อไปครับแล้วถ้าหุ้นในพอร์ตไม่เกี่ยวกับการเมืองเลยล่ะนะครับแล้วเราคิดว่า การเมืองครั้งนี้จะทำให้ตลาดหุ้นมันตกต่ำลงนะอย่างวันที่ผมอัด PODCAST ลงมา20กว่าจุดนะครับถ้าคิดว่าจะทำให้ตลาดหุ้นมันตกต่ำลงเนี่ยเราควรจะขายหุ้นก่อนดีไหมแล้วก็กลับมาช้อนซื้อนะครับอันนี้ก็ต้องกลับไปถามท่านอีกว่าท่านมั่นใจแค่ไหนว่าตลาดหุ้นจะตกต่ำลงจริงๆและท่านจะมั่นใจแค่ไหนว่าท่านจะกลับมาซื้อทันจริงๆนะครับถ้าท่านมั่นใจมากนะครับถ้าท่านมั่นใจมากนะครับท่านสามารถทำได้นะท่านก็ขายหุ้นออกมาแล้วก็วันที่ ราคาลงไปเยอะๆนะครับหรือว่าท่านคิดว่าเป็นจุดต่ำสุดเนี่ยท่านก็กลับมาซื้อคืนนะครับท่านก็จะได้กำไรในส่วนการ short against port หรือว่าการขายแล้วค่อยซื้อคืนนะครับอันนี้สามารถทำได้นะครับแต่ถ้าถามผมนะผมก็จะบอกว่า ในประสบการณ์เนี่ยมันไม่มีใครรู้หรอกครับว่า ตรงเนี้ยเป็นจุดต่ำสุดแล้วหรือเปล่าหรือว่ามันมีจุดต่ำสุดกว่านี้อีกมันจะต่ำลงได้แค่ไหนเนาะอันนี้เราไม่พูดถึงเชิงเทคนิคนะครับเทคนิคอันนี้ก็คือคุณก็ทำตามท่านก็ทำตาม วินัยของกราฟนะกราฟสั่งซื้อก็ซื้อกราฟสั่งขายก็ขายอยู่แล้วนะแล้วพูดถึงในมุมมองเชิงปัจจัยพื้นฐานเนี่ยถ้าท่านคิดว่าราคาที่ถือมันถูกอยู่แล้วอะแล้วราคาหุ้นจะตกลงไปอีกนะครับก็ถ้าเป็นผมนะสิ่งที่ผมทำก็คือผมก็จะหาเงินก้อนใหม่มาแล้วก็ซื้อนะรอซื้อหุ้นตัวใหม่ๆที่มันถูกๆนะครับถ้ามันหาได้นะแต่ถ้า มันไม่มีเงินก้อนใหม่ผมก็จะอยู่เฉยๆอะเพราะว่าประสบการณ์ชีวิตของผมในตลาดที่อยู่มา6ปีนะน่าจะเข้าปีที่7แล้วนะก็สอนว่าจริงๆแล้วเนี่ย การพยายามจะคาดเดาตลาดเนี่ย ไม่ประสบความสำเร็จนักในระยะยาวนะครับก็คืออาจจะประสบความสำเร็จบ้างในบางครั้งแต่ มันไม่ได้ถูกทุกครั้งหรอกนะครับเพราะว่าตลาดเนี่ยเป็นการคาดการณ์ของคนเป็นล้านๆคนนะครับไม่ใช่ 2-3 คนดังนั้นเนี่ยการจะเดาใจคนเป็นล้านคนเนี่ยเป็นเรื่องยากมากนะครับแล้วก็ตลาดหุ้นก็มีคนคิดไม่เหมือนกันเต็มไปหมดนะครับดังนั้นเนี่ยอย่างที่ผ่านมาช่วงโควิด -19 เนี่ยเราก็น่าจะเห็นอยู่แล้วว่าช่วงที่ ตลาดหุ้นมันลบหนักๆลงหนักๆเนี่ยมันแป๊บเดียวเองครับมันสั้นๆแป๊บเดียวเองอ่ะมันไม่ได้มีเวลาพอจะให้เราขายแล้วไปซื้อคืนด้วยซ้ำนะครับดังนั้นเนี่ย ถ้าคิดจะเดาตลาดก็ต้องมั่นใจระดับหนึ่งแล้วก็ต้องยอมรับได้ด้วยว่าถ้าจะเดาผิดท่านจะกลับมาซื้อหรือเปล่านะครับถ้าเดาผิดแล้วท่านยอมขายขาดทุนไปแล้วท่านทำใจกลับมาซื้อไม่ได้ท่านอาจจะตกรถในระยะยาวก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นคำตอบว่า1นะหุ้นที่ท่านถือมันเกี่ยวข้องกับการเมืองในครั้งนี้หรือเปล่า2ท่านมั่นใจหรือเปล่าว่าท่านคาดเดาตลาดได้แน่นอนถ้าท่านมั่นใจท่านก็ทำได้นะแต่ถ้าท่านไม่มั่นใจผมก็แนะนำว่าประเมินมูลค่าเถอะนะครับถ้าราคายังต่ำกว่ามูลค่าก็ถือต่อไปนะครับอย่างหุ้นวิกฤตโควิด -19 ที่ผ่านมาหุ้นบางตัวไม่ลงเลยนะขึ้นด้วยซ้ำขึ้นมา 2-3 เด้งก็มีไม่ลงเลยขึ้นอย่างเดียวอะไรเงี้ยนะครับก็เจอนะครับดังนั้นเนี่ยวิเคราะห์ไปรายตัวดีกว่าอย่าพยายามคาดเดาตลาดเลยบางทีมันอาจจะไม่ได้ตรงไปตรงมาขนาดนั้นนะครับอ่ะวันนี้ก็น่าจะสั้นๆประมาณนี้นะครับเพราะว่าตอบยาวไปก็ไม่ได้มีเนื้อความมากกว่านี้หรอกนะมันง่ายขนาดนี้แหละแต่ถ้ามาตอบในหลังแชทบางทีมันตอบแบบก็ต้องตอบพารากราฟเนอะก็อ่านเล่าให้ฟังสัก 4-5 นาทีประมาณนี้แล้วกันนะครับตอบคำถามดีกว่าฮะ อยากฟังหุ้นบ้านปู อยากฟังหุ้นบ้านปูเพิ่งเข้ามาใหม่เปิดกราฟดูสงสัยว่าทำไมหุ้นที่ยิ่งใหญ่ขนาดนั้นถึงมาถึงจุดนี้ได้บ้านปูผมเคยเขียนเล่าอยู่ในลงทุนศาสตร์แล้วนะครับก็ search ใน investerest.co ก็ได้นะครับ search ว่าบ้านปูเลยน่าจะเจอบทความอยู่นะครับการตั้งสำรองนี่สงสัยจะศูนย์ของกลุ่มธนาคารถ้าสมมติไม่ศูนย์แล้วตั้งกลับอันนี้จะไปอยู่ในส่วนของกำไรทั้งหมดหรือกลับไปเป็นรายได้แล้วค่อยมาคิดกำไรอีกทีครับสมมติว่าปีนี้ตั้งศูนย์แล้วไม่ศูนย์นะครับปีหน้าเนี่ยเขาจะเอาไอ้ตัวที่ตั้งเกินมาหักลบกับสงสัยจะศูนย์ปีหน้าก่อนนะครับแล้วถ้า มันไม่เกินอ่ะเขาก็จะตั้งสำรองสงสัยจะศูนย์ปีหน้าน้อยลงแต่ถ้ามันเกินอ่ะเขาก็จะบวกกลับก็คือบวกเป็นรายได้นะครับแต่รายได้ตัวนี้มันก็เหมือนลงมากำไรโดยตรงนั่นแหละเพราะว่ามันไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรที่เกี่ยวข้องกับมันแล้วเนอะนะครับมันก็จริงๆมันก็คือบวกกลับไปในรายได้แต่จะมองว่าเป็นกำไรที่เพิ่มมาก็คงไม่ผิดเพราะว่ามันเป็นรายได้ที่มันไม่ได้มีต้นทุนอะไรนะครับ น่ารักจริงๆครับพี่เบสขอบคุณมากๆเลยตอนแรกครั้งแรกที่เจอหน้าร้านหนังสือตอนนั้นพี่เบสขรึมมากผมว่าพี่งงเพราะผมเข้าไปแบบงงๆมึนๆเหมือนกันแต่สุดท้ายพี่ใจดีใส่ใจคนอื่นผมดีใจมากๆครับขอบคุณครับพอเราตอนนี้ผมทำโครงการแพทย์อาสาช่วยผู้ป่วยบนดอยอยู่ถ้ามีโอกาสคงได้ร่วมงานกันครับฝากตัวล่วงหน้าอาจจะ1ปี5ปี10ปีถ้าชะตาตรงกันอยากร่วมงานกันครับก็ยินดีที่ได้รู้จักน้องนะครับอ๋อน่าจะเป็นน้องที่เจอกันที่งานหนังสือเนาะโอ้ตอบช้ามาก ผมต่างตรงที่ไม่ได้มีต้นทุนจากทางบ้านทำให้ต้องประหยัดสุดขีดทำงานหนักและทำ OT แบบบ้าคลั่งรวมทั้งทำงานนอกเวลาทั้งหมดนี้เพื่อที่จะหาเงินมาลงทุนทำให้วันที่ประสบความสำเร็จนิสัยประหยัดมันเลยติดตัวมาด้วยไม่ได้ใช้เงินมากขึ้นเท่าไหร่ครับจุดแตกต่างจริงๆคือการไม่ต้องทำงานไม่ต้องตื่นเพราะนาฬิกาปลุกมีเวลาทำเรื่องที่อยากทำได้ทั้งวันและมีเวลาให้แม่ได้มากขึ้นก็ยินดีด้วยนะครับที่ดำเนินชีวิตมาถึงจุดนี้แล้วก็ หวังว่าคุณจะมีความสุขนะคงมีความสุขอยู่แล้วแหละนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยแล้วกันนะครับประโยชน์ของการสมัครไทย VI รายปีสามารถดูการวิเคราะห์หุ้นที่สนใจได้ใช่ไหมครับและสมัครเสียเงินได้อะไรบ้างครับก็หลักๆก็จะได้ดู ห้องหุ้นนะที่เป็นรวมความเห็นของหุ้นรายตัวนะครับแล้วก็จะได้เข้าร่วมกิจกรรมของไทย VI เช่นสามารถไปร่วม Company Visit นะครับแล้วก็สมัครเข้างานต่างๆได้ที่เป็นสิทธิพิเศษเฉพาะสมาชิกเท่านั้นนะครับ อยากให้มีภาพประกอบจังเลยครับลองฟัง2รอบแล้วลองจดใส่กระดาษแล้วยังไม่ค่อยเข้าใจเลยว่ามันทำอย่างไรได้เงินอย่างไรอยากเห็นตัวอย่างและภาพประกอบจังเสียดายได้ยินแต่เสียงอยากเข้าใจการทำกำไรด้วยวิธีนี้จริงๆครับไว้ลองหาข้อมูลเพิ่มเติมดูเผื่อมีใครทำภาพประกอบอธิบายโดยละเอียดมากขึ้นก็ลองเข้าไป search ในเว็บไซต์ investerest.co นะครับแล้วก็ search ว่า arbitrage ผมเคยเขียนบทความเรื่องนี้เอาไว้นะครับก็จะมีภาพประกอบอยู่ในระดับหนึ่งเนอะอาจจะเห็นภาพมากขึ้นนะครับ ขอสอบถามค่ะ คนที่คิด EV per EBITDA เองโดยไม่ใช้ตัวเลขในสรุปข้อมูลสารสนเทศเนื่องจากอะไรคะวงเล็บนอกจากความอยากทำเองหมายถึงมีกำไรหรือขาดทุนพิเศษครั้งเดียวที่ต้องตัดออกแบบนี้หรือเปล่าคะเลยทำตัวเลขขึ้นมาใหม่เพื่อการคลาดเคลื่อนใช่ครับ ก็ใช่ครับ <laughs> ถ้ามันมีกำไรขาดทุนพิเศษก็ต้องทำตัวเลขใหม่เองแต่คือเวลาเราจะคือ EV per EBITDA เนี่ยข้อมูลสารสนเทศมันบอกแต่ในปัจจุบันไงสมมุติใช่ไหมว่าก็บอกได้ว่าทุกวันนี้มันถูกหรือมันแพงแต่สมมุติเราจะคำนวณไปอีก 3-4 ปีข้างหน้านะครับเพื่อที่จะดูว่าเป้าหมายราคามันเป็นเท่าไหร่เนี่ยมันก็ต้องคำนวณเองแหละใช่ไหมเพราะว่ามันก็ดูแค่ EV per EBITDA ในปัจจุบันไม่ได้เพราะมันต้องมีราคาในอนาคตมาเปรียบเทียบด้วยยังไงก็ต้องคิดเองเหมือนกันครับ สมมุติว่าหุ้นที่เราตามคู่แข่งเขาอยู่นอกตลาดหลักทรัพย์พี่เบฟมีวิธีดูงบการเงินหุ้นนอกตลาดหลักทรัพย์ไหม search ใน Google ว่า DBD ครับ D Dog B Boy D Dog ครับมันจะเป็นเว็บไซต์สำหรับ ดูงบบริษัทนอกตลาดหลักทรัพย์ พี่เบสครับ ขอช่วยสอนหาจุดคุ้มทุนแบบใช้จริงๆหน่อยได้ไหมครับว่าดูตรงไหนบ้างคือไม่รู้ว่ามันครบหรือยังและที่ทำอยู่มันมั่วหรือเปล่าก็ผมสอนไปแล้วหลายครั้งนะครับใน PODCAST ด้วยนะครับก็ search หาคำว่า BOL ได้เลยนะครับหรือว่าจุดคุ้มทุนหรือว่าไป search ในเว็บไซต์ investerest.co ก็ได้ดังนั้นก็สอนไว้โดยละเอียดนะครับการตั้งราคาการหาจุดคุ้มทุนนะครับก็ค่อนข้างละเอียดแล้วนะครับก็สามารถไป search หาดูได้นะครับเพราะว่าใน PODCAST ก็จะได้ระดับหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับก็อย่างที่ทราบกันว่าช่วงนี้ผมป่วยแล้วก็เป็นโรคเรื้อรังเนอะมันก็ยาวนานนิดนึงนะครับแล้วก็พลังงานก็จะลดลงหน่อยแต่ก็พยายามจะทำทุกอย่างให้มันโอเคไปเรื่อยๆนะครับยังไงก็หนักนิดเบาหน่อยนะครับถ้ามันไม่ได้เต็มที่อย่างแต่ก่อนก็ขออภัยล่วงหน้าเลยละกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากแล้วก็หวังว่าจะได้เจอกับคุณอีกในคลิปหน้าต่อไปนะครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามลงทุนศาสตร์ในช่องทาง PODCAST player ที่คุณใช้ แล้วกลับมาปลุกความเป็นนักลงทุนกันใหม่ในลงทุนศาสตร์ PODCAST